วัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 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 อ่า คิดถึง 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 นี่เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย จิตใจประว้าพะวง ว่าเอ้ยวันนี้มาวันนี้จะได้เจอหน้าใครบ้างนะ นั่ง list เลย list เลยใครบ้างใครบ้าง จำได้ว่าข้างหน้าต้องมีใครบ้างจำได้เลย นะ จำได้แล้วต้องสบตาใครบ้างข้างหน้าเนี่ย อ่า ข้างๆด้วย เดินข้างๆรถแอบมาส่องข้างรถด้วยเห็นอยู่ ใครสักคนหนึ่ง เนี่ยแม่ จ๋าข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย เดี๋ยวจะน้อยอกน้อยใจกันไป นะคิดถึงทุกคนเลยครับ คิดถึงทุกคนครับ ไม่ค่อยได้ฮะ อ่าคิดถึงทุกคนนะ เอาไม่ต้องพูดถึงข้างหน้าลบโละไป เอาใหม่ คิดถึงทุกคนกลุ่มกลุ่มตรงนี้นะฮะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันตรงนี้
แม่ก็เห็นแต่ปีกเครื่องบิน
ฮะ
วันนั้นเห็นแต่ปีก
เห็นแต่ปีกเครื่องบินไง ไม่ได้ลงสักที อ่ะ ไปปุ๊บกะแล้วว่าคุยกับโบ คุยกับโบว่าจับมือเลย บอกถ้าวันนี้ฉันได้กลับบ้านตรงเวลานะ ฉันจะเลี้ยงเครื่องดื่มเธอหนึ่งสัปดาห์ สรุปกำลังร้องเพลงสุดท้ายอยู่ หันหน้าไปมองโบ โบบอก ไปแล้ว เครื่องขึ้นไปแล้ว วางแผนช้า
ครูเกดเขาวางแผนช้าบอกให้แม่ตุ๊กชัก
ชัก
ให้แม่ตุ๊กชัก
ชักในสนามบินน่ะ
เออให้เครื่องดีเลย
ให้เครื่องดีเลย์ โอ้โห
รอรับหนู
แต่พอสัมภาษณ์ข่าวถามว่าเป็น เอฟ ซี ใครแล้วมันแบบสู้แล้วมันยังไง พอสัมภาษณ์คุณแม่ครับ ทำไมถึงอยู่ดีก็ชักครับ อ๋อ แม่ แม่แกล้งเล่น เป็นข่าวเลยนะ เป็นข่าวเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อครับ มีแต่เพลงช้าๆ